สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวนะครับ เป็นสินค้าใหม่นะครับ เป็น C127 นะฮะ Sentry นะครับ Spy Drone นะครับ ยี่ห้อของ RC ERA นะฮะ เป็น ระบบควบคุมนะครับ 6 แกนไจโรนะครับ เป็น 4 Channel นะอันนี้จะเป็นทรงUAV เป็น เฮลิคอปเตอร์จิ๋วสอดแนมของ พวกทหารใช้กันนะครับ ถ้าใครเคยดูพวก คลิปเกี่ยวกับการรบของทหารหรือ หนัง ฝรั่งอะไรพวกนี้ก็จะมีหนังฝรั่งเกี่ยวกับทหารก็จะมี คือเป็นเครื่องบินสอดแนมลักษณะแบบนี้ปรากฏอยู่นะครับ อันนี้เขาจะทำออกมานะฮะก็คือเหมือนเลยนะครับ ก็ดูน่าเล่นนะครับ พวกนี้จะเป็น ติดกล้อง HD Camera นะครับ ควบคุม ผ่านแอปบนสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ มีรีโมทคอนโทรลให้นะครับ ควบคุมได้ทั้งรีโมทคอนโทรลและผ่านแอปนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน นี่นะครับ ก็จะมีคู่มือมาให้ อันนี้เราต้องไปโหลดแอปมานะ ก็คือใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ คือส่อง QR code สแกน QR code เข้าไปโหลดแอปนะ นี่นะครับ มีรีโมทคอนโทรลมาให้ เพิ่ม speed แล้วก็ขึ้นลง auto อันนี้คือตัวไฮไลท์นะครับ ตัวจิ๋วเลยนะครับ เหมือน ทำออกมาได้เหมือนมากนะฮะกล้องก็เป็น HD นะครับ เป็น4 Channel นะฮะควบคุมด้วย servo นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ เป็น built-in นะ ความ แบตเตอรี่ที่ให้มาเป็น 3.7 โวลต์นะครับ580 มิลลิแอมระยะเวลาบิน 15 นาที เวลาใส่นะครับ แล้วก็เลื่อนถอยหลัง นี่ จะไม่มีขาตั้งนะ คือ ในหนังเป็นแบบไหน ทำออกมาก็แบบนั้นนะครับ ผมชอบ รูปทรงของมันดูแน่นหนาดีนะ เนี่ย แน่นนะฮะ ไม่กองแก๊งนะครับ แน่นมาก นี่ก็จะมีใบพัดสำรอง ใบพัดหาง ไขควง สายชาร์จ อันนี้ก็จะเป็นที่จับ จอมือถือนะครับ เอาใส่กับ รีโมท แบบนี้นะฮะ ปึ๊บแล้วก็มือถือใส่แล้วก็คีบ นะครับ โอเคเดี๋ยวทีนี้เรามา ทดสอบกัน ให้ดูแอปก่อนนะครับอันนี้แอปที่โหลดมานะครับ แอปเป็นชื่อเดียวกับชื่อยี่ห้อ นะครับ เดี๋ยวเอาตรงนี้แหละนะครับ แล้วกล่องลอง ใช้กล่องเป็นตัวรองแล้วกัน คือเริ่มต้นเปิดนะครับกด กล้องปรับได้นะฮะ กดสวิตช์ตัวนี้นะครับกดค้าง ปึ๊บ ไฟจะกระพริบแบบนี้นะฮะ เอาวางไว้นิ่งๆนะครับ จากนั้นเปิดรีโมท อ๋อเดี๋ยวผมยังไม่ได้ใส่ถ่าน ประทานโทษนะครับ ใส่ถ่านรีโมทนะครับอย่าลืม ใส่ถ่าน4ก้อน ครับเปิดปุ๊บ โยกคันเร่งขึ้นลง1ครั้ง นี่นะครับลองโยกดูนะครับมันจับสัญญาณเรียบร้อยนะฮะ คือควบคุมด้วยเซอร์โวนะครับ คือทำออกมาสมจริงที่สุดนะฮะ ทีนี้เราก็มาเชื่อมแอปนะครับ ไปที่การตั้งค่า Wi-Fi นะครับ เปิด Wi-Fi อันนี้มันไม่เกี่ยวอินเทอร์เน็ตใดทั้งสิ้นนะ คือโดรนมันจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมานะครับแล้วเราเอามือถือไปเชื่อมไม่ได้เกี่ยว Wi-Fi บ้านนะไม่ต้องไปคิดมาก จากนั้นมาเปิดแอปนะครับ กดอนุญาต ทั้งหมด สตาร์ท ปึ๊บ นะภาพก็มานะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างอ่ะนี่ control ใช้มือถือ control ได้นะครับมีระบบ gyro ที่มือถืออะไรเงี้ยนะฮะโอเค อันนี้เราจะใช้รีโมทนะครับในการ control ก่อน นะครับ กด take off นะฮะ ปึ๊บ นี่กดปึ๊บมันก็จะขึ้นเลย มีระบบล็อกความสูงนะครับควบคุมด้วยมือเดียว สามารถถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอได้นะครับ กล้องจากตัว เฮลิคอปเตอร์จิ๋วตัวนี้ เนี่ยนะครับอันนี้ผมบินวน ระยะควบคุมไม่เกิน200 เมตรนะครับ ตอนไม่ได้โอ้ผมบินได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ นิ่งมากนะครับไม่ค่อยเสียอาการเลย เนี่ยนะครับเนี่ยผมล็อกไว้นะฮะ ถือว่าใช้ได้นะครับ คุ้มกับราคาอยู่นะฮะ 2,950 บาทนะครับ เขาเรียกเล็กพริกขี้หนู โอ้ โค้ง บินได้แจ๋วมากเลยนะ หายากนะครับนานๆมาที รีวิวที่ผมนะครับ รับรองได้ว่าก่อนใครแน่นอน นะครับฝรั่งยังไม่มีนะตัวเนี้ย ยังไม่มีใครรีวิวนะครับ นะฮะดูภาพจากกล้องหน่อยนะครับ เป็นไง สวยไหม โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาลงนะฮะ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับสินค้าตัวนี้สามารถ โทรสอบถามได้นะครับหรือแอดไลน์ ID นะครับ ที่ขึ้นอยู่นะครับผมโอเคครับ